ต่อรองราคากันเบิ่ง
สวัสดีค่ะ
ตลาดงัวเป็นจังไดราคาเป็นจังได
มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่
มาเบิ่งมาสามารถตรงไหนครับเป็นบ้านไก่เลี้ยงเฟื่องบ้านไก่ใกล้ๆกันผู้หัวนี่แหละครับ
27 มิถุนายน 2565ยายผึ้งก็จะพามาเบิ่งราคางัวเด้อค่ะ
มาเบิ่งราคาหรือว่าจะขายก็สามารถติดต่อได้เด้อครับเด้อในหอยเพิ่นก็
อยู่ตลาดนัดโคกระบือคำอุดมดงสว่าง
หรือเบิ่งราคาให้หรือว่าเอาอยากขาย
พิกัดเพิ่นก็ตั้งอยู่บัดดงสว่าง ทางเข้าบ้านคำอุดม
เพิ่นจะเอามาขายก็มาบอกรถเพิ่น
ตำบลโนนสวรรค์อำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบล
รถเพิ่นก็สามารถแวะมาขายให้ได้นะครับเนาะ
ตลาดเพิ่นก็จะเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสเด้อค่ะ
แลกเปลี่ยนกัน ช่วยไปเลี้ยง นะครับเนาะ
เปิดตั้งแต่ตี 5พุ่นละค่ะ ไปจนฮอดเที่ยง ถ้าแม่นไผอยากมารอเบิ่งงัวมาซื้อไปเลี้ยง มาเลาะเล่นมาเลาะเบิ่งราคาเนาะค่ะ
ส่วนนี้ก็
ก็สามารถมาได้ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส
ลูกงัวลูกควายเนาะครับเนาะ ก็เบิ่งอาการงัวนำแน่ คันงัวเป็นตุ่มคันงัวป่วยงัวโซก็
งัวหลายอยู่ค่ะมื้อนี้แต่ว่ายายผึ้งก็มาสวยแน่อยู่
เบิ่งนำแน่ก็อย่าคันฝ่าเอามาเนาะครับเนาะผู้ถือเลี้ยงถือหยังเพิ่นก็
เดี๋ยวไปเบิ่งราคางัวกันเลยเนาะค่ะบ่เว้าหลาย
บ่ฮู้เนาะ ให้รักษาให้มันเซาซะก่อนจังเอามาขาย
อ๋อลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายผึ้งนำแน่เด้อค่ะ
งัวเป็นตุ่มเป็นตอก็ช่วงนี้ก็ระมัดระวังแน่เนาะครับเนาะ
เห็นเพิ่นม
ช่วงฤดูฝนี
ควายมาขายนะคะเดี๋ยวยายผึ้งพาไปเบิ่ง
พี่น้องเฮาก็เบิ่งเอาครับเบิ่งแยงเอา ตัวใดก็ มักตัวใดก็ต่อราคากันเอาของหลายเพิ่นขายถูกเด้อครับเด้อ
ควายงามๆห้องเท่าไดคะเนี่ย
บ่ต่อกันมันก็บ่ได้งัวนะครับเนาะต่อรองกันเบิ่ง
บ่ฮู้เลย
ผู้ซื้อผู้ขาย
ห้องเท่าไดนี่
ใช่ครับตัวเดียวนี่บ่
เบิ่งเอานะครับเนาะ
มีจักโต
มีสองขายได้ละตัวหนึ่ง
อ๋อต้นนั้นขายไปแล้วต้นนี้ห้องเท่าไดคะ
ตัวนี้ห้อง27ครับ
27,000
ครับ ห้องเนาะบ่แม่นเอาโดด
อายุประมาณเท่าใดเนี่ยคะ
อายุประมาณปี3 เดือนครับ
ปี 3 เดือนตัวแม่ ตัวแม่แน่น้อยน่ารัก สูง 120ค่ะเพิ่นนะ เพิ่นมาสองตัวค่ะ แต่ว่าเพิ่นขายไปแล้วตัวหนึ่ง ตัวนี้ขายไปแล้ว ตัวนี้ขายไปเท่าใดคะเนี่ย
ตัวนี้ขายไป28ครับ
28,000ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
094ครับ
094
967
967
5301ครับ
5301พ่อหยังเลยค่ะ
พอค่ำครับ
มาได้สายค่ะ
มาจากวรินทร์นะครับผม
วารินชำราบ ขอบคุณค่ะ
เอามา
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
เพิ่นแล้วยังเหลือนี่นะ
อู้เหลือตัวเดียวห้องเท่าไหร่คะเนี่ย
16,000
16,000 ตัวผู้
แมน โอ้ตัวผู้ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ตัวบักใหญ่หนึ่งคนนะมันเป็นโรคพึ่งหายบ่เนี่ย
เออเป็นโรคหายเป็นแต่หนังมันซื้อดอก
อ๋อ 16,000เหลือตัวเดียวค่ะพ่อนะ ฝากเบอร์ไว้นั่นนะคะ
063 758 2424
063 758 2424เสียยุทธบ้านตบหู ขอบคุณค่ะ
ได้เงินซื้อได้เยอะ
ห้องเท่าไหร่คะเนี่ย
48
แม่ลูก
แม่ลูกแม่กระทอ
แม่กระท้อง ลูกกับตัวแม่ ลูกเครื่องดำแม่เครื่องแดง ลูกงามๆค่ะ แม่จะเอ้ย ลูกจักเดือนนะคะ
6-7 เดือนนี่
6-7 เดือน แม่ท้องได้จักเดือนแล้ว
ต้อง3 เดือนกว่าเหรอ
ท้อง3 เดือนดูก็แล้ว ผสมยังมากค่ะ
ต้มโตมา
ผสมโตมาแม่สูงประมาณ
สาวกลัวเนาะ
25 26กันเด้อค่ะ มีมาคมเดียวบ่ค่ะ
แม่สาวหน่อย
แม่สาวน้อยไปเบิ่งแม่สาวน้อยเพิ่นเด้อค่ะ แม่สาวน้อยห้องเท่าใดค่ะนั่น
ห้อง28
28,000จักปีนั่น
โอ้ย7 เดือน8 เดือนนี่แหละ
สูงพอๆกับตัวนี้เนาะค่ะ
สูงพอๆกัน
120กว่า
ต่อได้ห้อง8,000
ต่อได้ห้อง
ห้องซื้อ
28,000เครื่องดำเด้อค่ะ
เครื่องดำสีแดงงามหน่อย
สีแดงงามงัวน้อยงามๆแดงๆฝากเบอร์ไว้นะคะ
063
063
018
018
7289
7289พ่อใหญ่โต้ย
น้อง
พ่อน้องกระโดนโต้ยโต้ยห้องเท่าไหร่นี่
48,000
48,000เล่เล่เครื่องดำ
ท้อง4 เดือน
ของ4 เดือนผสมยังมากค่ะ
ผสมหยังผสมเล่
ผสมเล่คือกันโอ้ตัวใหญ่ยาวแห้ง ให้ลูกมาจากโตละค่ะเนี่ย
ลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียว
ลูกสองค่าทอง
ลูกสองค่าทอง ท้อง4 เดือน
แม่นประกันให้เลย
รับประกันให้เลยค่ะว่าทองงามแห้ง ตัวนี้ล่ะค่ะ
ตัวนี้ 52,000ตัวนี้ม่านกัน
52,000ท้องตัวที่เท่าไหร่ตัวแรกบ่
ตัวแรก
ท้องแรกเครื่องดำผสมยังมา
ผสม CY 60506
มีใบมีหลอด
มี ของว่าได้เอามานำอยู่บ้าน
มีใบมีหลอดนะคะท้องในจักเดือนก่อน
ตัวนี้ท้อง4 เดือนเลย
4 เดือนแล้วสูง135ได้ค่ะงามงามฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
095
095
804
804
3899
3899พ่อยังก่อน
พ่อเดือน
พ่อเดือนทุ่งศรีขอบคุณค่ะ เบิ่งบรรยากาศตลาดค่ะ มีขายลอตเตอรี่พร้อม 42,000ให้ลูกตัวแรกบ่เนี่ย
ผมพัน
ลูกตัวที่เท่าไหร่
ตัวแรก
ลูกแรกผสมยังมากค่ะ
ฮะ
ผสมยังมา
ผมตัวบ้านผมมองบ้าน
ผสมโต ลูกแรกเครื่องดำนะคะ สูง138 39ได้ มีมาตัวเดียวนี่บ่ มีมาตัวเดียวนี่บ่ค่ะ
มาสาม
ตัวใดแน่
ใส่ข้าง
แม่ลูกชาโลเล่นี่บ่
แม่น
ห้องเท่าใดนี่
37,000
37,000ลูกเพิ่นอายุเท่าใดล่ะค่ะนั่น
เขาก็ได้พอถึง2 เดือนดีหรอก
ลูกเพิ่นถึง2 เดือนดีเด้อค่ะ แม่สูง138ได้
ไรมันลุกขึ้น
ลูกตัวผู้ตัวแม่ ลูกตัวผู้เด้อค่ะ ฝากเบอร์ไว้นั่นเลยค่ะ
089
089
4261
4261
869
869พ่อยังก่อ
พ่อใหญ่ยาเอ้า
พ่อใหญ่ยะมาได้สายก่อ
มันจะมันกลางนี่
บันกลาง ขอบคุณค่ะห้องเท่าไดนี่ค่ะ
37
แม่สาว
เมษาเนาะ
จักปีค่ะ
ปีบ่ทัน ปีหนึ่งพอดี
ปีหนึ่งพอดีห้อง37,000เด้อค่ะสูงเท่าใดนี่ค่ะ
37 สูง135บวก
135บวกเครื่องดำเด้อค่ะ
เครื่องดำครบนมโมติง
เครื่องดำโคบนมบติงค่ะเพิ่นนะ37,000มีมาตัวเดียวนี่บ่ค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำนะค่ะ
93
093
99
99
230
234
230 21
เอาไหม
093
093
99
99
230 21
230 21พ่อหยังไหนค่ะ
พอในบ้าน
พ่อยบ้านบ้านหยัง
มนุษย์แฝด
บ้านโน่นแฝก อำเภอเดชบ่
ติดต่อได้แม่น้ำเพื่อเดช
ขอบคุณค่ะ แม่ลูกเท่าไหร่
70,000
70,000ลูกหน้าห้างแห้ง
ลูกได้เดือนกว่า
ลูกได้เดือนกลัวแดงดีขนาดลูกของไผนี่
KF31
มีใบมีหลอด
บ่มี
บ่มีใบบ่มีหลอดแต่บอก KF31 คือสิเสื้อได้ว่ามีเป็น KF31
เขาว่า KF31 เขาตัวต่อต้องบ่เฮ็ดได้
โอ้ย ถ้าก็ตัวก็ไปบ่ตัวต่อนะ70,000แม่ให้ลูกมาจักโตเหรอ
คุณตัวหนึ่ง โอ้ยลูกแหละ
ลูกแรกเพิ่นกุดเขามาแต่นี่ มึงเครื่องกันลูกตัวแม่ได้อค่ะนั่น แม่เครื่องดำหางยาว
รับประกันตำนี้
รับประกันบ่มีตำหนิ70,000มาอุ้ยลูกหนาหางแห้ง
ตัวหนึ่ง
มาเบิ่งตัวที่
ตัวนี้37,000
สามเพิ่น
เมษาว
37,000แม่สาว
ปี2 เดือน
ปี2 เดือนสูงเท่าไหร่คะเนี่ย
130แล้วอย่างเก่ง
130เครื่องดำค่ะ ปี7 เดือน บ่มีตำหนิให้กัน
บ่ครับ
ฝากเบอร์เนี่ยค่ะ
096
096
831
ฮะ
831
831
9846
9846พญาพ่อยบันตบหูแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดนี่ค่ะ
32,000 34,000
34,000แม่สาวน้อย สูงโปร่งขนาดเลยสูง130นี่แหละค่ะเครื่องดำจักปีค่ะโตประมาณนี่
ว่า5 เดือนครับ
อุ้ย <laughs> มาถามเป็นปีเลยว่าหาเดือนนะคะในเครื่องดำนี่มาจากโตค่ะ
3-4 ตัวนี่นะครับพี่
ตัวนี้แหละค่ะแม่สาวน้อยคือกัน
ตัวนี้24,500ครับ
24,500แม่สาวน้อยคือกันนะคะนี่อายุพ่อๆกันบ่ค่ะนี่
แม่นครับไล่เลี่ยกันนะครับพี่
ไล่เลี่ยกันเลยค่ะหา6 เดือนตัวนี้แหละค่ะนี่
ตัวนี้ก็26ครับ
26,000เครื่องดำทุกตัวเลยค่ะของเพิ่น ตัวนี้อายุน้อยก็มูบ่
เบียดกันพี่
เบียดเบียดกัน
4-5 เดือนนี่แหละ
4-5 เดือนตัวใดอีกค่ะบัน ที่กำลัง
นั่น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 แม่สาว
แม่สาวสูงๆโป่งๆนี่
แม่นแม่
ห้องเท่าใดคะเนี่ย
34,500
34,500เครื่องดำเหมือนกันนะคะนั่น งามขนาดต้นนั้น140ได้
ครับ
จักปีค่ะตกประมาณนั้น
ปีกว่าครับพี่
ปีกว่า ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
062
062
761
761
5054
5054
ครับผม
ไม่หอยยังก่อนค่ะ
บนครับ
บนมาแต่ไสค่ะ
อุบลครับ
อุบลขอบคุณค่ะสองตัวแดงแม่ลูกห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
40ครับ
40,000แม่ให้ลูกมาจักโตค่ะเนี่ย
ตัวเดียวครับ
แม่ลูกแรกเด้อค่ะนี่ลูกเพิ่นจักเดือนละค่ะ
6 เดือน
6 เดือนลูกตัวแม่เด้อค่ะเครื่องดำแม่สูง130ได้ มีตำหนิหยังบ่ค่ะ
บ่ครับผม
ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
088
088
976
976
1828
1828พ่อยังก็ค่ะ
พอเปาะเมืองเก่า
พ่อเปาะเมืองเก่า
เมืองเก่า
เดชอุดม
ครับเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดนี่ค่ะ
ห้อง35,000ครับ
30,500
35,000ก็สิซื้อ
อุ้ยตัวแม่
หัวแม่ครับ
อายุเท่าไดค่ะประมาณไหน
5 เดือน
5 เดือนคือสูงไงเถอะล่ะ
หอยงัวใหญ่ไว้
หัวใหญ่ไว้แม่มันใหญ่
แม่มันใหญ่เลย
แม่มันเมา
เกือบ 160พุ่นแม่มัน
แม่ 160พุ่น
แม่มันอยู่ใส่
แม่นขายไปของหันครับ
อ๋อเหลือแต่ลูก เครื่องดำค่ะนี่35,000
35,500
โอ้ย35,500มีตัวเดียวในวันมื้อนี้
ครับ
ฝากเบอร์ไว้นะคะ
062
062
656
656
1044
1044
ครับผม
ขอบคุณค่ะตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนห้องเท่าไดค่ะนี่
ตัวนี้หาม
แม่สาวน้อย55,000เครื่องดำค่ะอายุประมาณเท่าไดค่ะเนี่ย
13 14 เดือน
13 14สูงเท่าไดค่ะ
130
130มาเบิ่งตัวที่สองแล้วค่ะ
ตัวนี้45,000
45,000เครื่องดำเหมือนกัน
ครับ
สูงเท่าไดค่ะตัวนี้
132บวก
132บวกแม่สาว
สาวพร้อมผสม
อ๋อพร้อมผสมนะคะบ่ทันได้ผสมมีมาสองตัว
สองตัว
บ่มีตำหนินะคะฝากเบอร์ไว้นำไหมค่ะ
081
081
390
390
8763
8763น้าหอยปันน้องสโน่ขอบคุณค่ะ
เอาให้ได้งามๆนี่เอาหรอบ่
ใส่
นี่
แม่สาวห้องเท่าใดคะเนี่ย
ครับ ห้อง58,500ครับ
58,500หนังหนาขนาดค่ะอายุเท่าใดคะเนี่ย
อายุ7 เดือนครับ
7 เดือน งามขนาด
ลูก KF31 มีใบมีหลอด
มีใบไม่หลอด
ครับผม
ฝากเบอร์ไว้นั่นนะคะ
062
062
656
656
1044
1044
ครับผม
น้องยังก็
ป๋องครับ
น้องปองขอบคุณค่ะแม่ลูกห้องเท่าไดคะเนี่ย
68ครับ
68,000แม่ให้ลูกจึงโต
ลูกแรกครับ
ลูกแรกแม่เครื่องพาหรือแดง แม่เครื่องแดงสูงค่ะ140ได้แม่ลูกแรก ลูกจักเดือนนี่
บ่จักคือกันครับผมก็ซื้อมา
หุ้ยบ่จักคือกันค่ะพะนะ ลูกประมาณ 3-4 เดือนนี่แหละค่ะ เครื่องดำ68,000ลูกไปแล้วเด้อค่ะเนี่ยฝากเบอร์ไว้นำแน่ค่ะ
082 ครับ
082
3400
3400
139
139น้องยังค่ะ
บอยครับ
บอย มาจากไสค่ะ
นู่นจิกเจริญครับ
นู่นจิกเจริญขอบคุณค่ะ ชาโลเล่
สาโลเล่
ห้องเท่าไหร่คะเนี่ย
36,500
36,500จักปีค่ะประมาณเนี่ย
ว้าย ว่าเขาว่าเขาสมมาแล้วนั่งเขาสมเหลกันสมโต
สมเหล่มาแล้วค่ะผสมโตท้องได้จักเดือนค่ะ
สมเลยเดือนคือสมเลยเดือนกว่า
ผสมได้เดือนกว่า บ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิ
ตันดีเนาะ
ตันดีดากบัดเบิ่งเชิง
ดากบานเปิดเสืองเพิ่นละ
ที่นี้กิเลสเนื้อดีหนังดี
ฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
093
093
489 8225
489 8235
8225
8225 พ่อใหญ่อาจ
แมนพ่อใหญ่อา เดชอุดม
เดชอุดมขอบคุณค่ะ รู้สึกว่าราคางัวจะขึ้นขยับขึ้นอยู่เด้อค่ะนี่เบิ่งแต่ละตัวนี่ บ่คือจันทร์ที่ผ่านมาค่ะราคางัว ร่วงลงเลยตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วค่ะมีมาจากโตค่ะมื้อนี้
โอ้ยหลายหลดเบิ้งห้อยังนี่
หนึ่งป้า ซื้อเพิ่นบางหัน ตัวใดแน่
อันนี้แม่ม่าน
แม่ที่นอนไล่ๆอยู่นั่น
แม่นม่าน
ห้องเท่าใดคะนั่น
6 เดือนห้อง45
45,000ท้องได้6 เดือน
ถ้าบ่ท้องส่งขึ้นให้ฟรี
ท้ องตัวที่เท่าใด
ตัวแรกครับ
ท้องตัวแรกนะคะนั่นพากันนอนเอกเล็กอักลากอยู่บ่ยอมลูกบ่เป็นหยัง
ตัวปุ่นก็แม่น
ตัวใดตัวใดแถวนี้แม่นบ่นี่ ตะปะตะแปะนี่
แม่นเบิดโลด
ตัวแรกนี่ห้องเท่าใดนี่
ตัวนี้ไม่ใช่แม่นสองตัว
ฮะ
สองตัวห้อง45
สองตัวพุ่นบ่
ครับ
ตัวนี้บ่แม่น
บอก
สองตัวนั่นแม่ลูก
ว่ายแม่นยังไงงัวหน่อยถึงสอง
งัวน้อยสองขายเป็นคู่ คู่ละ45
ครับ
ฮะ
ครับ45,000
45,000ได้สองตัว
ครับ
ตัวละอายุประมาณเท่าใดนี่
ปีกว่าปี8 เดือน
ปีกว่าๆเด้อค่ะบ่ต้องคิดว่าเพิ่นสิลูกเพิ่นนอนอยู่หั่นล่ะเพื่อความสบายของเพิ่น
สองตัวนี่บ่45,000หรือตัวละ45,000
สองตัวเลย
ห่วย
สองตัวเลยคนยืนใกล้ๆก็บ่อยากเชื่อว่า45,000ค่ะเนี่ย
ไอ้ไปซื้อเรามัด
ห้องเท่าใดค่ะแม่สาวนี่
45ครับ
45,000แม่สาวแดงๆ สูงอยู่ค่ะ135 36ได้เครื่องดำ
ครับ
45,000มีตำหนิหยังบ่ค่ะ
นี่กระดูกขางมันหักมันต่อไว้หรอมาเบิ่ง
ใช้เป็นยังไงเบิ่งนั่น กระดูกหางมันหักเพิ่นเนาะค่ะต่อใหม่
มัน
อ๋อ
บ่มันชุดแม่นหลอดนะมันเขาเหยียบแต่หน่อย มันก็ลงชุดอยู่
อ๋อ ค่ะ
ตัวนี้แหละตำนี้มีแค่นี้
ตำหนิมีแค่นี้เด้อค่ะ เบิดแล้วบ่ค่ะ
สองตัว
มีอีกสองโตค่ะนี่ แม่นี่ห้องเท่าไหร่ค่ะ อ้าวบ่แม่นแม่ลูก แม่ลูกนะคะแม่ลูก แม่เครื่องดำสูงใหญ่140ลูกแดงแดง ลูกตัวผู้ค่ะ แม่ลูก
ตัวนี้ห้อง50,000แม่ลูก
แม่ลูก50,000ลูกอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ลูกกาประมาณ8 เดือนนี่นะ
ลูกก็ประมาณ 8 เดือนแม่ท้องไหมยัง
7-8 เดือน บ่ฮู้ซื้อเข้ามาบ่พันตัวกัน
โอ้โหซื้อเขามา ลูกเป็นลำปีเพิ่งหายหาเมียนซื่อๆฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
090
090
618
618
9270
9270ขอบคุณค่ะ
ครับ
แม่ลูก55,000เด้อค่ะเนี่ย
ครับ
แม่ลูกจักโตละเนี่ย
แม่นี่ลูกสามลูกสี่แล้วล่ะครับ
ลูก3ลูก4สูงใหญ่แห้งค่ะ140กว่าเด้อค่ะแม่เพื่อน
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่แห้ง
ใหญ่แห้งสูงใหญ่เลยค่ะเครื่องพา ลูกตัวแม่ลูกจักเดือนนี่
ลูกกับปีกว่าแล้วครับ
ลูกปีกลัวเครื่องดำค่ะแม่ท้องไหมยัง
เพิ่นเขาก็สมได้10 กว่ามือครับ10 กว่ามือ
สมได้10 กว่ามือเด้อค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
061
061
442
442
5271ครับ
5271
ครับผม
แม่หอยยังก็ค่ะ
ในห้อยมาแต่ทางเดชบันมุข่าครับบันมุข่า
ในหอยบันบุงค่ะเด้อค่ะขอบคุณค่ะ ขายหยังเนี่ยค่ะอุ้ย
สมุนไพร มาส้มบางน้ำ
ขายสมุนไพร
นี่ส้มบางแน่ ยา ขาพยาธิก็มียาแก้เก็บหลังเก็บเอว
เด้อค่ะคนขายสมุนไพรเย็น
สมุนไพร แก้เก็บหลังเก็บเอวแก้มึนแก้ชา
อ๋อ แก่เจ็บหลังเจ็บเอว
ก็มียาพวกสบู่แก้คันยาแก้เจ็บแขวปวดแขว
มีทุกอย่างใครอยากได้หยัง มาหาเพิ่นเลย
เอาเด้อ
แก้เจ็บแอวแก้คัน ยาสมุนไพร
แก้ท้องท้องยืงแก้ตามัวตาฟาง
ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะนี่ใครอยากได้ เบอร์คนขายนั่น
โอ้บางคนขาย061
061
68
68
99669
9969แม่หยัง
แม่บุญสมุนไพร
แม่บุญสมุนไพรที่บ้านอยู่ไสนี่ค่ะ
อำนาจเจริญจ้า
อุ้ยมาไกลนะ
บ่ไกลดอกนี่ค่ะคือ
อุ้ย <laughs> แค่หน้าบ้านเนี่ย ขอบคุณค่ะ มีอีกสีสันตลาด มีขายลอตเตอรี่นำค่ะเนี่ย ลอตเตอรี่รางวัลที่1อยู่นี่เด้อเนี่ยผู้ใดอยากได้เนี่ย 7083 7375 7677มีเบิร์ดสุดโตหลวน29ก็มีเพิ่งออกไปบางหัน92มันอาจจะออก29แล้วค่ะงวดนี่บุ้ยใบหวย พ่อใหญ่ขายหวยมาแต่บ้านไหนเนี่ย
อยู่คำสะอาด
ใกล้ๆนี่ แม่สาวน้อยห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
ห้อง20,000
24,500จักเดือนค่ะแบบนี้
มันก็สิประมาณปีกว่านี่ล่ะ
ปีกลัวๆเด้อค่ะสูงประมาณ120เนี่ยแหละค่ะเครื่องดำ
เครื่องดำ
มีตำหนิยังบ่ค่ะ
บ่มีหยัง
ฝากเบอร์ไว้นะคะ
0855
0855
85
85
45
45
25
25พ่อยังเนี่ยค่ะ
พอหนูตุกหูครับ
พ่อโนตุหูขอบคุณค่ะห้องเท่าไดค่ะแม่ลูกเนี่ย
แม่ลูกกันห้อง67,000
67,000แม่ให้ลูกมาจากโตเหรอ สอง ตัวนี้ตัวที่สองบ่ สูงอยู่ค่ะ140ได้แม่นี่ ให้ลูกมาสองตัวแล้ว
ครับ
ตัวนั้นตัวที่สอง
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เด้อค่ะจักเดือนนะคะลูกเพิ่น
ลูก4 เดือนครับ
ลูก4 เดือนแม่ท้องไหมยัง
ท้องแล้วครับ
ท้องจักเดือนแล้ว
ท้องเดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกลัวผสมยังมากค่ะ
ผสมไอ้บราห์มันครับ
บาหมันมาเด้อค่ะ ผสมโต
ครับผสมตัว
มีมาคมเดียวนี่บ่ค่ะ
ตัวหนึ่ง
มาเบิงเล่คือกัน
ครับ
แต่เล่สีแดง ห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
ห้อง43,000ครับ
43,000จักปีค่ะประมาณเนี่ย
ประมาณปี 8 เดือนครับ
ปี8 เดือนตัวแม่ได้อค่ะเนี่ย สูง135ได้ งามดีเนอนสีแบบนี้เนาะ
ครับ
ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
094
094
276
276
9761
9761ในหอยยังเลยค่ะ
นายฮ้อยหมิงครับ
มาแต่ไสค่ะ
มาจากอำเภอเดชครับ
อำเภอเดชอุดมขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้
แม่ลูกห้องเท่าไดคะเนี่ย
ห้อง35,000ครับ
35,000
ต่อได้ครับ
แม่ให้ลูกจังโตเหรอคะ
ลูกสองสามตัวนี่ละ
ลูกสองสามโตลูกตัวผู้ลูกเพิ่นจักเดือนละคะเนี่ย
จักเดือนเหรอวะ
วาง5-6 เดือนนี่ละ
ประมาณ5-6 เดือนค่ะเพิ่นว่าแม่เครื่องพาเด้อค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
เบอร์คือมันมีโทรศัพท์เนาะเนาะ
ลงเบอร์เลยบ่ได้เรื่อง
094
094
732
732
8821
8821พอหยัง
พ่อเบนครับ
พ่อเบนนั่งสาย
สวนฝ่ายครับ
สวนฝ้ายขอบ
คนหลายบ้านนะ
คนหลายบ้าน ขอบคุณค่ะ แม่ลูกห้องเท่าไหร่คะเนี่ย
ห้อง37
37,000แม่ให้ลูกจังโตเหรอคะ
แม่ลูกแรก
แม่ลูกแรกแม่เครื่องดำเด้อค่ะเนี่ย
จ้ะ
ลูกโตแม่ลูกจักเดือนเหรอคะ
ลูก3 เดือน
ลูก3 เดือนในเบิ่งลูกคนนะ ลูกเครื่องดำเหมือนกันเด้อค่ะน่ารักน่ารัก มีมาคมเดียว
บ่นี่ก็แม่นนี่ก็แม่นแม่มัน
เดี๋ยวไปเบิ่งคมที่สองมันค่ะ
ห้อง 48ห้อง48ตัวนี้
ห้องเท่าใดคะเนี่ย 48,000แม่เครื่องแดง
จ้าลูกเครื่องดำ
ลูกเครื่องดำลูกตัวแม่ลูกจักเดือนค่ะนั่น
ลูกประมาณห่วยประมาณ4 เดือนอยู่นะ
4 เดือนแม่ท้องไหมยัง
ยังอยู่แม่ยังได้ผสมอยู่
อ๋อแม่ให้ลูกตัวที่เท่าใดคะเนี่ย
ลูกตัวที่3
ตัวที่สามแม่สูง135ได้ค่ะโคมนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่น 65ตัวนี้
แม่ 65,000ตัวใหญ่แห้งแม่ลูกลูกตัวผู้ตัวแม่ค่ะนะ
แม่ก็ ลูกตัวแม่ แม่กับมันล่ะ
ลูกอายุเท่าใด
ห่วยสิประมาณ บ่ถึงปีดอกมั้งถึงอยู่บ่
มาถึงปีแม่ท้องไหมยังค่ะ
ท้องแล้วได้6 เดือนละ
ผสมยังมา
ผสมโต
ผสมโตแล้วค่ะแม่สูง140ได้ค่ะเครื่องดำ ลูกกะตัวแม่
ลูกตัวแม่
ไปเบิ่งลูกคนกันค่ะ ลูกตัวใหญ่แห้ง ลูกเครื่องแดง เครื่องพาด้วยค่ะลูกเพิ่น ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
คุณอีกตัวหนึ่งแม่ม่าน
อ้าวมีอีก ตัวไหนขาวๆบ่
จ้ะ
ตัวขาวๆเด้อค่ะ
35,000
35,000
ท้อง6 เดือนล่ะ
ท้อง6 เดือนแม่สาวท้องแรกบ่
ลูกสองในท้อง
ลูกสองในท้องเด้อค่ะนี่ให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง ผสมยังมากค่ะนี่
ผสมโตคือกันตัวนี้
ผสมโตเครื่อง พาเด้อค่ะ สูง130กว่าได้ค่ะ35ได้ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
061
061
086
086
5481
5481
แม่ตาเก่งคอ
แม่ตาแก่งขอขอบคุณค่ะห้องเท่าใดเนี่ย
35,500ครับ
ตัวนี้35,500ได้ค่ะ
ครับผม
แม่ให้ลูกจังตัวแล้ว
ลูกสามตัวครับ
ลูกสามตัวตอนนี้ท้องไหมยัง
เขาผสมครับ
เขาผสม
แม่น
สูงค่ะ140กว่าได้เครื่องดำ สูงใหญ่แห้งค่ะมีมาตัวเดียวบ่มันนี่
คุณเหลือคู่หนึ่งครับ
นี่ โคมนี่ห้องเท่าใดคะเนี่ย
อันนี้แม่ในห้อง33ครับแม่เด็กตัวนี้ห้อง
แม่ลูก
28,500
แม่ลูกบ่นี่
บ่แม่สาวทั้งสองครับ
แม่สาวนี่ห้องเท่าใด
อีเลในห้อง33ครับ
ต้นนั่นล่ะ
ตัวนั้น28,000ครับ
28,000ชาโลเล่เด้อค่ะเนี่ยตอนนั้นงัวแดงบานเฮาเครื่องดำค่ะเครื่องดำเครื่องดำ สูง130เอ้ยสูง125บวกได้ต้นนั้นก็เครื่องดำ มีมาสามตัว ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
092
092
726
726
6944
6944น้องพ่ออิงขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่กันเด้อค่ะ จะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายผึ้ง พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ